บะหมี่สไตล์จีนเติมเส้นไม่อั้นมาพร้อมกับซุปวัวสูตรลับเคี่ยว แปด ชั่วโมง วันนี้ก็อยู่ที่ร้านลำดับที่ สองบะหมี่กังฟูแถวห้วยขวางครับ ขอเริ่มด้วยหมูปั้นก้อนตุ๋นซีอิ๊วก่อนเลยครับ หมูก้อนปั้นมาชิ้นใหญ่ๆคลุกเคล้ากับซีอิ๊วหอมๆคืออร่อยมากๆ ไก่ซอสเผ็ดครับเมนูนี้ดูสีสันจี๊ดจ๊าดแต่ก็รสชาติกินได้ง่ายๆครับซี่โครงหมูตุ๋นเมนูนี้ต้องสั่งนะครับเพราะหมูนี่เปื่อยนุ่มมากๆ ต้องสั่งจริงนะเมนูนี้ไปกันต่อที่รวมหมูตุ๋นครับจานนี้รวมหลายส่วนของหมูแล้วก็นุ่มมากๆฮะร้านอาหารจีนเนี่ยข้าวผัดเขาจะอร่อยมากๆรวมถึงร้านนี้ด้วยต้องสั่งครับข้าวผัดรสชาติไม่ซับซ้อนแต่โคตรอร่อยครับและพระเอกของวันนี้ครับบะหมี่เนื้อวัวส่วนท้องนะฮะขอย้ำนะครับว่าน้ำซุปที่เนี่ยเคี่ยวนานกว่า แปด ชั่วโมงทำให้หอมกลมกล่อมจริงๆฮะและยิ่งเส้นบะหมี่นี่ทำสดใหม่ขึ้นเองทุกวันโอ้จานนี้บอกเลยว่าเหินเหาเชื่อใครชอบกินผักดองที่นี่เขาก็ดองอร่อยนะผักกาดขาวรสจี๊ดจานนี้ก็ดีผัดไส้หมูนุ่มๆหอมๆจานนี้ก็ต้องสั่งนะครับหมูทอดจานนี้กินกับน้ำจิ้มหวานๆเข้าใจง่ายอร่อยมากๆครับผมเมนูนี้ครับโรตีเนื้อวัวกันแนะนำเลยนะครับเพราะเขาทำสดใหม่จิ้มกับซอสอะไรไม่รู้ครับแต่มีความเผ็ดเล็กน้อยอร่อยดีมากเลยมาลองกันได้ฮะกับลำดับที่สองบะหมี่กังฟูแถวห้วยขวางร้านตกแต่งสไตล์จีนโมเดิร์นภายในหรูหราแต่ราคาจับต้องได้แน่นอนครับเดินทางก็สะดวกครับใกล้ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารมีที่จอดรถให้ด้วย